คุณเจอรี่ครับปลูกอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ
สวัสดีครับคุณมนูญ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับเมื่อกี้ฮะ
ปลูกแบบนี้ไม่น่ารอดครับ
โอ้โห ผมเห็นคุณมนูญปลูกได้ผมคิดว่าน่าจะปลูกได้ ไม่รอดเหรอครับอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้ไม่รอดครับ
โอ้ตายสงสัยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้องมาฝึกใหม่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ที่เห็นผมทุลักทุเลในการปลูกต้นโกโก้แน่นอนครับเรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับโกโก้และที่ยืนอยู่ข้างผมนี่คือคุณมนูญ ทนะวังนะครับซึ่งเป็นผู้บุกเบิกในการแปรรูปโกโก้รายแรกๆของประเทศไทยและเป็นคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็น สีสวยหน่อยครับ
ครับ สีไหนคือทานได้นะครับ
เราจะเริ่มเก็บแปรรูปหรือว่าเริ่มทานได้เนี่ยตอนมันเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ครับ ต้องเหลืองก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับโกโก้หลักๆมันก็จะมีอยู่ 2 3 สี
ครับครับ ครับ
3 สีอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ถ้าเห็นดอกมันก็คือสีชมพูตั้งแต่นี่เลย
อ่า
อันนี้ก็ประมาณ 1 เดือนครับ อันนี้ก็
อ่า
2 เดือนครับ ถ้าเป็นประมาณ 4-5 เดือนก็อย่างนี้
ครับ
โกโก้ออกลูกทั้งปีเพราะอย่างนี้แหละครับ
ปลูกยากไหมครับ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 14-15 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนที่เราเริ่มปลูกต้นแรกเนี่ยถามว่ายากไหมคือมันเป็นพืชใหม่มากสำหรับประเทศไทยเลยอะ
ครับ
คือผมถามว่าองค์ความรู้น้อยมากครับ ว่าจะปลูกยังไงดูแลยังไงเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีการปลูกเองทั้งหมด
ครับ
ด้วยมือตัวเองประมาณ 300-400 ต้นครับ
ทำอยู่นานไหมครับกว่าจะลงตัว
วันแรกนี้มือบวมหมดเลยครับ 300 กว่าต้น เพราะว่าเราต้องขุดดินเอง
ฮะ
ใช่ แล้วก็เรียนรู้ขึ้นมาจนได้ผลผลิตประมาณ 3 ปี โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ถ้าแปลงนี้ประมาณปีครึ่ง
โหแสดงว่าลองผิดลองถูกอยู่กว่าจะลงตัวนะฮะ
ครับ
เคยคิดจะเปลี่ยนใจไปปลูกชนิดอื่นไหมฮะ
จริงๆเนี่ยเป้าหมายของการปลูกโกโก้เนี่ยสำหรับชีวิตผมคือมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะทำบนโลกใบนี้
โอ้โห
ในการที่ปลูกต้นแรกอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจเลยแต่เบื้องต้นเดี๋ยวให้คุณเจอรี่ชิมก่อนนะครับ
ครับ ฮะ ครับโก ชิม
ชิมสดๆอย่างนี้เลยครับ
อ๋อกินได้เลยเหรอครับ
กินได้เลยครับไง
แล้วรสชาติเป็นโกโก้เลยครับ
เนี่ยเราต้องชิมครับ
โอ้โห
เพราะว่าทุกคนเวลามาทำกิจกรรมหรือมาเที่ยวที่โกโก้วัลเล่ครับก็คือเขาทุกคนจะเซอร์ไพรส์ตรงที่โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้ได้
ครับ ครับ
อันนี้ผมตัด
ได้ครับ
ตัวอย่างให้ก่อนใช่ครับ
ตัดยังไงเนี่ยครับ
วิธีการตัดก็เราจะตัดที่ง่ายๆเลยครับก็คือตัดที่ขั้วนี่ครับ
อ่า
ขั้วของลูกครับจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงพีคของโกโก้ฤดูหนาวเนี่ยครับ
โอ้โห ครับ
ผมว่าถ้าเรายิ่งเดินเนี่ยจะเห็นความหลากหลายของสีมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนเช้าอ่ะที่นี่จะมีหมอก
ครับ ครับ
มันก็เลยสามารถหล่อเลี้ยงลูกโกโก้สดได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความสมบูรณ์มากครับช่วงนี้
ครับ โอ้โหแล้ว
มีหลายสีมากครับ 7-8 สีของความเป็นธรรมชาติของโกโก้ที่นี่เลย
สวยดีครับแล้วนี่ทานเหรอครับทานได้
ทานเลยครับเดี๋ยวเราจะผ่าให้ชิมเลยครับ อย่างที่บอกว่าทุกคนจะจินตนาการว่าโกโก้สดเนี่ย มันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่ามันเหมือนช็อกโกแลตไหมอะไรเงี้ย
โอ้
แต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นสีขาวครับ
ฮะ คล้ายๆเหมือนเขาเรียกเหมือนกระเทียมอะ
เหมือน ที่จริงกลิ่นหรือว่ารสชาติใช่กลิ่นเขาคือน้อยหน่า
น้อยนา หอม หอมฮะ
ใช่ครับ
ไอ้ที่กินกินอันไหนฮะผมยังไม่รู้เลยฮะ
วิธีการชิมมันก็คืออย่างที่บอกว่า
ผมจะไปกินตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
กินเหมือนกระท้อนที่เราจะกินเยื่อขาวๆเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับอืมอืม
เราก็เพื่อชิมเหมือนรสชาติเฉยๆครับไม่ต้องเคี้ยวนะครับถ้าเคี้ยวจะออกขมละ
อืม เหมือนลูกอมฮะอมเพลินๆนะครับอืม
ใช่ครับ ที่จริงมันมีความเป็นผลไม้เลยมีหืวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องกลิ่นก็จะมีความเป็นมังคุดผสมน้อยหน่า
อ ม โอ้โหอร่อยมากเลยครับอืม คุณมนูญครับกว่าที่จะมาเป็นสวนที่เราเห็นเนี่ยฮะ เป็นไงมาไงบ้างครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าอำเภอปัวจังหวัดน่านเนี่ยเป็นบ้านเกิดของผมครับ
ครับ ครับ
ผมเป็นเด็กที่นี่เลยเกิดที่นี่เลยครับเขาเรียกว่าเป็นเด็กชนบทแล้วกันครับเมื่อย้อนกลับไปตอนเด็กเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมเรา
ครับ
รู้สึกว่าเกิดในพื้นที่ทุรกันดารจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พ่อแม่เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยเห็นชีวิตของเกษตรกรมาตลอดตอนที่เด็กนะครับ
ครับ
เราก็เลยตั้งปณิธานว่าตอนโตไปอาชีพเดียวที่เราจะไม่ทำก็คือการเป็นเกษตรกร
ทำไมอะครับ
ก็เรารู้สึกว่าพ่อกับแม่เราอะครับณชีวิตตอนนั้นนะทำไมรู้สึกว่ามันลำบาก
อืม
แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ยิ่งทำก็มีแต่หนี้พอกพูนอะไรเงี้ย
ครับ ครับแล้วไปทำอะไรครับ
ก็หลังจากที่เรียนจบโรงเรียนที่นี่แหละครับโรงเรียนประจำอำเภอเนี่ยครับเราก็มีโอกาสสอบติดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็เริ่มเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแรกแล้วกันครับเพราะว่าเชียงใหม่มีทั้งแบบห้างสรรพสินค้ามีทั้งแสงสีอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนครับ
ครับ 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 ครับ
มันยิ่งตอกย้ำว่าโอเคเราต่อไปเนี่ยเราจะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็กลายเป็นคนที่ร่ำรวย
แล้วคุณมนูญจบทางด้านไหนครับไปเรียน
จริงๆแล้วผมจบเศรษฐศาสตร์มช
ครับอืม
ครับแต่ว่าตอนที่ไปทำงานเราทำงานสายวิศวกรรมครับ
ครับ
เป็นทำงานแท่นขุดเจาะน้ำมันครับกับบริษัทต่างชาติ
ครับ โอ้
บริษัทอเมริกาครับ
ก็รายได้น่าจะดีนะครับ
ใช่ครับก็ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างเร็วครับผมได้เงินเดือนหลักแสนนี่ก็ก่อนอายุ30ประมาณ 28-29ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่มากครับก็ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้ง การเที่ยวเราสามารถซื้อบ้านซื้อรถมีครอบครัวมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยคิดว่ามันเป็นความสุขในชีวิตที่เราไม่เคยได้ตอนที่เราเป็นเด็ก
อืม ครับ ครับ
แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งครับเราก็ใช้ชีวิตวนลูปแบบเดิมเลย
ครับ
ตื่นมาทำงาน หาเงิน
อืม
ได้เงินเดือนไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปใช้จ่าย
ครับ ครับ
แล้วก็วนเวียนอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนเกิดวันหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ
ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปวัดอะไรเงี้ยไปฟัง เหมือนเทศของพระอะไรเงี้ยท่านก็เทศเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยผมกลับมาผมก็เลยเกิดรู้สึกว่าเอ้ยมีคำถามว่าสุดท้ายแล้วเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไรกันแน่
อืม
ณวันนั้นนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็น
ครับ
ผมตอบตัวเองไม่ได้นะวันนั้นผมรู้สึกว่าชีวิตผมณที่อยู่ปัจจุบันตอนนั้นนะคงไม่ใช่ความสุขผมอีกแล้ว
ครับ
ผมไม่สามารถอยู่ณตำแหน่งเดิมได้ณจุดเดิมได้ครับผมก็เลยคุยกับภรรยาแล้วก็คิดกันงั้นเราก็เลยโตกันว่างั้นกลับบ้านแล้วกันครับ
และอะไรครับที่ทำให้ตัดสินใจมาเลือกโกโก้เป็นพืชที่เราจะมาปลูกครับ
ผมก็เริ่มต้นด้วยการหาชื่อของเกษตรทุกหมดทั้งหมดที่มีในประเทศไทยเลย
ครับ
100 ชื่อ
โอ้โห
แล้วก็ตัดออก เหลือ50ชื่อ
ครับ
แล้วก็ตัดออกเหลือ10ชื่อ
ครับ
แล้วก็เราเริ่ม10ชื่อเนี่ยเราเริ่มทำข้อมูลเชิงลึก
ครับ
ว่าเกษตรปลูกแล้วต้องไปทำอะไรต่อได้บ้างอย่างที่บอกเรามีโจทย์ก็คือทำการเกษตร2 ก็คือเกษตรรูปแบบใหม่ก็คือต้องแปรรูปได้
ครับ อืม ครับ
แต่สุดท้ายมาอย่างเช่นเปรียบเทียบระหว่าง โกโก้กับกาแฟ
ครับ
จะปลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เป็นคนไม่ดื่มกาแฟ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเรากินแต่โกโก้แล้วก็กินแต่ช็อกโกแลตจากเพื่อนที่กลับมาจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
เราก็เลยโอเคแล้วก็อย่างที่บอกว่าอีกอย่างก็คือเราจะปักหมุดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำ บนโลกใบนี้ณวันที่เราปลูกแรกหรือเริ่มต้นใหม่เนี่ยเรายังมีความอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่ยังอยากไปมีเงินเดือนเหมือนเดิมอยู่ผมขอแบ่งเป็น70แล้วกันครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ยัง 70คืออยากกลับ
70 คือ อยากกลับโอ้โห
แต่ว่า30เราก็พยายามอยู่ที่นี่อยู่
อยากอยู่ อืม
แต่สุดท้ายมาครับเราก็ยังคงพยายามต่อไปแล้วก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นทิศทางเริ่มเห็นแนวทางครับ
อืม
จาก70ก็จะเหลืออยู่ที่50 ก็จะกลายเป็น50
อืม
50มันเริ่มเบาบางลงครับแต่เมื่อเราเห็นโกโก้เติบโตขึ้นเราได้เรียนรู้การแปรรูปเราได้ลงมือทำจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็น 100% ที่เราไม่มีทางกลับไปแน่นอนละ
อืม อืม
เราจะต้องใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดเนี่ยให้อยู่รอดที่บ้านเกิดให้ได้
ครับ
มันก็ผมมองย้อนกลับไปมันก็กลายเป็นว่าเราจบที่ใจละ
ครับ
ใจคือมันเป็นแบบโอเคเราปักธงแล้วว่าเรา 100% แล้วเราจะต้องอยู่รอดให้ได้กับที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน บรรยากาศอบอุ่นกับกลิ่นโกโก้ที่อบอวลอยู่ในคาเฟ่แห่งนี้ชวนให้ผ่อนคลายมากครับหลังจากได้เห็นต้นโกโก้แล้วตอนนี้คุณมนูญพาผมมาชิมผลผลิตซึ่งไม่คิดเลยครับว่าโกโก้จะแปรรูปออกมาเป็นอาหารและขนมได้มากมายขนาดนี้ครับ ว้าวขอลองชิมหน่อยนะฮะ กลิ่นหอมรสชาติอร่อยแล้วที่สำคัญคือเข้มข้นมากเลยครับ
ใช่ครับของเรามันจะเป็นอย่างที่บอกที่ไปดูมาทั้งหมดจะเป็นโกโก้แท้ครับ
ครับ
น้ำในน้ำมันก็จะมีตัวเนื้อโกโก้อยู่หรือว่า
ครับ
body หนักนั่นเองครับ
คือ ไม่ใช่แค่กระหายนะผมว่าอิ่มนะฮะเพราะเมื่อกี้เข้าไปมันมีเนื้อจริงๆฮะเป็นประสบการณ์ใหม่ในการคลิกดื่มน้ำโกโก้จริงๆครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แค่ปลูกก็ไม่ง่ายเลยนะฮะพอผ่านมาตอนนี้ต้องมาแปรรูปด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็เมนูอะครับเราก็มีความผสมผสานโกโก้ไทยแล้วก็มี ผสมผสานความเป็นไทย
ครับ
บางเมนูก็ผสมผสานความเป็นน่านด้วยแล้วก็ถ้าเป็นพวกขนมก็จะเป็นทั้งมีการผสมผสานความเป็นไทยด้วยก็จะอย่างเช่นเรานำโกโก้ของเราอะครับไปให้ชาวบ้านที่เขาทำขนมไทยอยู่
อืม ครับ
พัฒนาร่วมกันเป็นโกโก้เปียกปูน
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็มีอย่างเช่นช็อกโกแลตลาวา ช็อกโกแลตโดมนี่ก็มีฟองดูอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เราจะมีความผสมผสานความเป็นไทยความเป็นน่านด้วย อย่างเช่นช็อกโกแลตไส้มะแขวน
อืม ครับ
มะแขวนเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเทศขึ้นชื่อของจังหวัดน่านอยู่แล้วที่เอาไว้ทำลาบ
ครับ มันไปกันได้เหรอครับ
ก็เราพัฒนาขึ้นจนมันเป็นของหวานแล้วกันครับมีอโรมากลิ่นมะแขวนแต่ว่าไม่มีความเผ็ดของมะแขวนอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
แล้วก็อย่างเช่นช็อกโกแลตไส้ มะขามพริกเกลือเราใช้ดอกเกลือของอำเภอบ่อเกลือ
อืม อืม
แล้วก็มี ช็อกโกแลตไส้ ส้มสีทองครับใช่ครับเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดน่านอะไรเงี้ยเราพยายามเชื่อมโยงในสิ่งที่เรามีแล้วไปเชื่อมโยงในไม่ว่าจะเป็นเหมือนสร้างประโยชน์ให้กับ
ส้มสีทอง ครับ ครับ อืม
คนในท้องที่คนในชุมชน
อืม
ตลอด
โอ้โหแนวคิดวิธีการทำก็ไม่ได้ง่ายนะครับเจออุปสรรคบ้างไหมครับ
โอ้เยอะมากครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกันครับเราเริ่มต้นทำอย่างที่บอกว่าโกโก้วัลเล่เนี่ยประกอบด้วย
ครับ
รีสอร์ทครับ
อืม
แล้วก็มีคาเฟ่
ครับ
มีผลิตภัณฑ์แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนณวันที่เราเริ่มต้นวันแรกเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้พวกนี้เลย
ศูนย์จริงๆเลย
ศูนย์จริงๆเลยครับณวันนั้นมันก็เลยเกิดตอนเริ่มต้นก็เลยความผิดพลาดบางอย่างเนี่ยแล้วก็เลยโดนแบบเหมือนลูกค้าต่อว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าด้วยเราทำด้วยใจอ่ะเราอยากให้ทุกคนมาที่นี่แล้วมีความสุขมากๆอย่างเงี้ย
ครับ
จนรู้สึกว่าเราเสียกำลังใจมากจนนอนกับกองกับพื้นเลย
อืม คิดจะเลิกไหมฮะ
แน่นอนครับผมบอกผมคงไม่ทำอีกแล้วครับผมรู้สึกว่าผมไม่คิดว่า คนเราจะสามารถด่าให้คนอื่นได้เจ็บปวดได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ฮะ
ณวันนั้นนี่ผมกองกับพื้นแล้วผมคิดว่าผมคงจะเลิกทำละ
โอ้
ณวันนั้นเลยนะครับ
แล้วทำยังไงอะถึงก้าวขึ้นมาแล้วลุกมาได้ฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อเราดึงสติขึ้นมาครับมันเป็นอย่างที่บอกว่าผมมาปักธงไว้แล้วว่านี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะทำบนโลกใบนี้
ครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องมาหันมามองอีกฝั่งหนึ่งแทน
อืม ครับ
หาเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องโดนด่าเราผิดพลาดตรงไหน
ครับ
มันเหมือนกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาขึ้นเราเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นในแต่ละวัน
อืม แล้วชุมชนหรือชาวบ้านมีส่วนร่วมกับโกโก้วัลเล่ยังไงบ้างครับ
โกโก้วัลเล่ครับเราตั้งเป้าธุรกิจคือเราไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อแสวงหากำไรอย่างเดียวครับเราทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็อยากแบ่งปันเกื้อกูลชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมไปด้วย
อืม อืม ครับ
โกโก้วัลเล่นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าผมกลับมาบ้านเกิดเราปลูกโกโก้เองแปรรูปเองจนธุรกิจเราเดินได้ไปจุดหนึ่งแล้วว่าผมก็เริ่มขยายแปลงปลูกโกโก้ครับอันนี้คือส่วนแรกที่เราดึงชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
คือเราขยายแปลงปลูกโกโก้โดยให้คนในชุมชนเข้ามาปลูกโกโก้ร่วมกับเราครับ
อืม
แล้วผมก็รับซื้อโกโก้ในราคาสูงสุดอยากทำให้อาชีพเกษตรกรเนี่ยที่เราเคยกลัวและเราไม่อยากกลับมาทำเนี่ยเป็นอาชีพที่ทุกคนภูมิใจ
อืม ครับ ครับ
และก็สามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีให้เขาได้จริงๆอย่างเงี้ย
โอ้ในอีกมุมหนึ่งก็ทำให้ต้นทุนมันก็แพงขึ้น margin เราก็น้อยลงด้วย
ใช่ครับ ใช่แต่อย่างที่บอกว่าผมมีการเพิ่มมูลค่าเรามีคาเฟ่เราพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เราขยายการใช้เวสหรือว่าใช้ส่วนเหลือทิ้งเข้ามาเพิ่มมูลค่าได้อะไรเงี้ยเราก็เลยสามารถนำส่วนนี้เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรก่อนเลยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็การแปรรูปครับผมก็อย่างที่บอกว่าการแปรรูปโดยสากลทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักรเลย 100%
ครับ
แต่ของเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงที่คนในชุมชนหรือว่าคนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วยเราก็เลยคิดกรรมวิธีใหม่ก็คือการฝัดโดยการให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมครับอันนี้คือ2ส่วนและส่วนที่3คือเรามีเปลือกโกโก้ที่เห็นจากกระบวนการฝัด
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง
ครับ
เราก็เลยใช้เปลือกโกโก้เนี่ยเข้าไปหาอีกชุมชนหนึ่งที่เขาทำผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติเราก็เอาเปลือกโกโก้เนี่ยครับไปให้เขาย้อมเป็นเปลือกโกโก้เป็นสีโกโก้จากผ้าทอเมืองน่านอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็รับซื้อเราก็เลยยกโมเดลนี้เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรบนพื้นที่สูง เพื่อจะอยากให้เขาปลูกทดแทนการทำลายป่าเป็นพืชทางเลือกพืชใหม่
อืม ครับ
ที่เขาสามารถมีรายได้สูงในพื้นที่จำกัด แล้วก็พื้นที่ที่เหลือก็ให้เกิดการฟื้นฟูป่าขึ้นมา เพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำของประเทศไทยเป็น 40% ของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราทำการเกษตรด้วย
ครับ
เรารู้เลยว่าน้ำคือชีวิต เพราะฉะนั้น เป้าหมายหลักๆของเราก็คือเราอยากสร้างป่าต้นน้ำแล้วก็ให้ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงประเทศไทยอยู่ ในชั่วลูกชั่วหลาน
โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าการที่ได้มาดื่มโกโก้เพียงแค่แก้วเดียวนี่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความสุขได้อย่างยั่งยืนเลยนะครับ อยากไปเห็นขั้นตอนกระบวนการกว่าจะมาเป็นโกโก้แก้วนี้ครับพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เหมือนคุณป้าคุณยายในชุมชนก็จะมาคัดแยกเปลือกครับ
โอ้ป้า สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับโหนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังฝัดกันอยู่เลยครับ
ค่ะกำลังฝัดค่ะ
คุณเจอรี่อยากลองดูไหมครับ
โอ้ โหทำยังไงอะครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ลองครับ อันนี้ก็จะเป็น มันเป็นทฤษฎีเดียวกับข้าวสารครับ
ครับ
ก็คือว่าเราจะฝัดเปลือกเนี่ย ให้ปลิวออกแล้วจะเอาแต่เนื้อข้างในเนี่ยครับ
เอาออก ครับ ครับ
เข้าไปทำกระบวนการเป็นโกโก้หรือช็อกโกแลต เดี๋ยวลองทำดูนะครับ
โอ้โห ครับโอ้โห
นี่อันนี้ก็เราพยายามเอานี้ออกครับ
เอาละชักเสียวเสียวกลัวกระจายนะ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยว
สร้างความเสียหาย
หรือว่าเราจะลองเนี่ยครับ
อ๋อ
เวลาฝัดเสร็จปุ๊บแล้วไอ้นี้ปลิวออกแล้วก็จะเริ่มหยิบเปลือกออกครับ
อ๋อ โห มันก็เป็นความชำนาญเหมือนกันนะฮะ
ใช่ต้องใช้ความชำนาญเลยครับ
ครับ แม่ แม่ ดูเอ้ย
<laughs> ได้ครับ
ตกงานเลยครับ มา นี่แค่ทดลองงานแรกไม่ผ่าน
ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ครับคุณมนูครับจากที่เห็นลูกโกโก้ผลสีเหลืองกว่าจะมาเป็นโกโก้ที่เราได้ดื่มเนี่ยฮะ ใช้เวลาหรือกระบวนการในการทำยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างที่เราไปเดินที่สวนนะครับ เราจะเลือกเก็บเฉพาะลูกที่ออกเหลืองส้มหรือว่าลูกสีเหลือง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะเอาเฉพาะเมล็ดข้างในครับ ไปหมักอีกประมาณ 10 วัน
10 วัน
แล้วก็เอาไปตากแดดเนี่ยธรรมชาตินี่ครับอีกประมาณ 10 วัน
20นะฮะ
ใช่ แล้วก็เราก็จะคั่วครับเข้าสู่เครื่องคั่วฝัดแล้วเข้าสู่กระบวนการแปรรูปผ่านเครื่องจักรละ โดยเวลาทั้งหมดเนี่ยครับจากดอกเล็กๆที่เราเห็นนะ
ครับ
จนมาเป็นเครื่องดื่มหรือว่าช็อกโกแลตเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 8 เดือนเลยครับ
เซียนมากเลยครับป้า
ค่ะ
นี่ป้าฝัดอย่างนี้มากี่ปีเนี่ยครับ
โอ้ตั้งแต่อายุ12 13แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้70 76 77แล้วค่ะ
76 โอ้โห
76
มีหน้าผมสู้ไม่ได้เลยครับอย่างเงี้ย
พอดีเมื่อก่อนเราทำไร่ทำนาเนาะ
ครับ
พอดีหลานก็เอา
ได้
โกโก้มาทำอย่างนี้ก็เลยค่ะมาทำ
ครับ ป้าผมขอโทษเมื่อกี้ที่กระจายเดี๋ยวฝากป้าเก็บหน่อยเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้กระจายเต็มเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน โอ้โหนี่ตอนนี้ผมพร้อมมากเลยครับอยากเห็นเหมือนกันครับว่าช็อกโกแลตบาร์หนึ่งบาร์นี่เราจะทานนี่มาเริ่มต้นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
ได้ครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับก็คือเราเรียกว่าวิธีการปรับอุณหภูมิ
ครับ ปรับอุณหภูมิครับ
หรือว่า tempering ช็อกโกแลตนั่นเองครับเพราะช็อกโกแลตโดยปกติแล้วครับเวลาออกมาจากเครื่องจักรเพราะมันผ่านการบดละเอียด
ครับ ครับ
ประมาณ 48 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันจะเหลวอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
40-50 องศาแต่ช็อกโกแลตที่ดีหรือมีคุณภาพเนี่ยเราจะทำให้เขามีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
ครับ
30 องศา
อื
เราก็เลยต้องมาสัมผัสเอาช็อกโกแลตเนี่ยเข้ามาสัมผัสเนี่ยบนหินอ่อนอะไรเงี้ยครับ
ม อ๋อแสดงว่าบนพื้นหรือโต๊ะเนี่ยต้องเป็นหินอ่อน
ใช่ครับเพราะว่าหินเนี่ยจะมีอุณหภูมิประมาณสัก
ครับ
20 องศาเพราะเขาจะเย็นเราต้องการปรับอุณหภูมิจากประมาณ
ครับ อืม
40-50 เนี่ยให้ได้ 30เราก็เลยต้องเทครึ่งหนึ่งของชามเนี่ยครับมาสัมผัสกับโต๊ะ
ครับ โอ้นี่
แล้วก็นำกลับไปผสมกับช็อกโกแลตที่
ครับ
40 องศาผสมกันปุ๊บมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 องศาพอดีครับ
ครับเอาละอย่างนี้จับอย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตนี้ครับใส่ใน ถุงเพื่อจะบีบเข้าโมแล้วครับ
อ๋อที่เขาชอบทำเบเกอรี่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แอบตื่นเต้นนะฮะ
ใช้มือข้างไหนก็ได้ค่ะประคอง
ครับ
นี่
ช็อกโกแลตและอีกข้างบีบดันช็อกโกแลตจากด้านหลัง
ครับ
การหยอดนะคะก็คือพยายามให้เขาเชื่อมกัน
อื
สลับซ้ายขวาไล่ระดับช็อกโกแลตลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม มันจะออกมาเป็นบาร์
ใช
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ท็อปปิ้งแต่งหน้าตามสไตล์
่
ครับ
เราเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นให้เซตตัวอยู่ประมาณ 15-20 นาทีครับ
15-20 นาทีก็ทานได้แล้วครับอ๋อ
ได้แล้วก็จะแข็งเซตตัวแล้วครับ
ครับผมไปฝากขายได้ไหมครับ
<laughs> ได้ครับ
โอ้โหดูเสียงเหมือนทุกข์ใจเลย คุณมนูญครับสิ่งที่ทำทุกวันนี้เรียกได้ว่าได้รับการขยายเครือข่ายไปถึงขนาดไหนบ้างครับ
ก็ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าเรามีโมเดลที่ทำสำเร็จที่จังหวัดน่านครับ
ครับ
เราก็เลยยกโมเดลไม่ว่าจะเป็นแบบการปลูกโกโก้หรือว่าการรับซื้อราคาสูงเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยครับสำหรับปีนี้เราก็อย่างเช่นก็จะมีแพร่เชียงรายพะเยาลำปางเชียงใหม่แล้วก็มีขยายบางส่วนไปที่ระยองจันทบุรีด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าอุดมการณ์เดียวก็คือเราอยากให้อาชีพเกษตรกรเนี่ย
อืม ครับ
เป็นอาชีพที่ทุกคนภูมิใจ
ครับ
แล้วก็ อยากให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้จริงๆครับ
เคยคิดไหมครับว่าจะเดินทางมาได้ไกลถึงขนาดนี้ฮะ
จริงๆณวันแรกเลยอะอย่างที่บอกว่าไม่เคยคิดว่าเราจะเติบโตไปไกลแค่ไหนหรือว่า เติบโตไปที่ไหนยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกความสุขแรกก็คือที่ผมสำเร็จเลยคือผมได้กลับมาอยู่บ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถทำธุรกิจอยู่รอดที่บ้านได้ความสุขแต่ก่อนนั้นที่เคยถามว่าเอ๊ะแล้วความสุขสุดท้ายเราคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นเรามีเป้าหมายเดียวเลยคือทำเพื่อตัวเอง
ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะเมื่อเราได้มีโอกาสได้ทำเพื่อคนอื่นน่ะมันกลับเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
มัน มีความสุขแล้วก็ในการตื่นนอนมาทุกเช้าอะ
อืม
มันทำให้เราอะมีคุณค่า
อืม
มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้มีประโยชน์ต่อผู้อื่นครับ
ขอบคุณมากครับ บางครั้งความสุขอาจจะไม่ใช่เงินทองมากมายนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่โกโก้อร่อยอร่อยสักแก้วก็ได้ครับและสำหรับผมความสุขของผมในวันนี้คือการได้นำพาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันและเป็นกำลังใจกับคนไทยทุกคนครับ และคุณผู้ชมลองมองหาความสุขใกล้ๆตัวนะครับและอย่าลืมนำไปแบ่งปันให้กับคนรอบข้างครับ และนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณโกโก้วัลเล่รีสอร์ทอำเภอปัวจังหวัดน่านโทร 0863330099
กลับไป10 กว่าปีที่แล้วกลายเป็นตัวประหลาดมากในการปลูกโกโก้แล้วกันครับคนไม่รู้จักเป็นพืชชนิดใหม่ไม่สามารถหาองค์ความรู้ได้ในอินเทอร์เน็ตแต่เราก็ไม่เคยย่อท้อเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นความสุขอะเพราะว่าไม่ต้องการอะไรมากคือได้กลับมาอยู่บ้านและตามเป้าหมายมันก็เลยเริ่มความสุขตั้งแต่วันแรกเลย